สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามากับแม่คนิ้งนะคะ นี่เกาะตามต้นไม้แบบนี้ เรียกว่าแม่คะนิ้ง หรือว่าภาษาฟินเรียกว่ากูระนะคะ ส่วนในบ้านก็จะมีเตาผิง มันจะย้อนแสงหน่อยนึง มีเงาสะท้อนนะ <laughs> ไม่ใช่ย้อนแสง ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ตีพรมนะคะ ที่ตีพรมในช่วงตากพรม ตากที่นอน จริงๆก็ได้ทุกฤดูกาลนะคะ เพราะว่าเวลาหนาวจัดๆเนี่ย มันก็จะฆ่าเชื้อโรคเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ แม่คะนิ้งเกาะต้นไม้ทั้งต้นเลย คือสวยมากอะค่ะ ที่เห็นนี่คือความหนาของหิมะตามธรรมชาตินะคะ ต้องเจาะทางเดินด้วยแบบนี้ ตอนนี้ลดลงเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าพอมันละลายอ่ะ มันก็จะเพิ่มความแน่นมากขึ้นนะคะ นี่ชิงช้าหลังบ้านนะคะ โอเวอร์โหลดแล้วค่ะ ดูนะคะ แม่คะนิ้งทั้งต้นเลย ส่วนไอเสาโดโดอ่ะ <laughs> มันคือทรัมโพลีนนะคะ หน้าร้อนก็จะเอาตาข่ายมาขึงเล่นกัน คือมันจะสวยมากจริงๆอะค่ะ คือที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยจะสวยกว่าในวิดีโอนะคะ ถ่ายไปเก็บภาพนิ่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอลมพัดเนี่ยมันก็จะ หายไปละ โอ้ยสวยมากจริงๆ เนี่ยค่ะ